สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องบอนสีบ้านป้านันนะคะ สวัสดียามเช้ากับบอนสีสวยๆหวานๆกันนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสวันที่ 24 นะคะ เดือนเมษายน 2568 นะคะ วันนี้ป้านันก็มาเจอกับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ป้านันมาต้นคลิปป้านันก็เอาบอนใหญ่ๆที่เป็นสาวสวยๆแล้วมาให้เพื่อนๆชมกันเนาะ เดี๋ยวก็จะไปแบ่งปันบอนที่อยู่ในแปลงเป็นบอนหัวนะ วันนี้เพื่อนๆจ๋าวันนี้ป้านันก็จะปล่อย บอนหัวที่ว่าหัวละ 40 บาท ซื้อ 10 แถมให้ 1 เหมือนเดิม ค่าส่งเหมา50 บาทห่อตุ้มไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆลูกค้าที่ว่าท่านที่ว่าเอฟป้านันไปแล้วนะคะ ที่ป้านันห่อตุ้มไป ก็คอมเมนต์บอกป้านันหน่อยนะว่าห่อตุ้มไปสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นห่วงแต่พื้นที่ที่ทางไกลเนาะที่ว่าห่อไปวันเดียวหรือว่า2วันน้องก็ไม่เป็นไรไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ห่วงภาคใต้กับพื้นที่ห่างไกลเนาะพวกอุบลอุดรนครพนมนะคะเป็นห่วงแล้วก็พวกภาคใต้ก็ชุมพรยะลาปัตตานีสงขลาภูเก็ตก็เป็นห่วงเนาะว่าเขาไปไกลก็ ป้านันก็ห่วงบอนนิดๆถ้าเหลืองหรืออะไรก็ตัดไอ้ต้นได้เลยหัวเขาก็ ชำใหม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าว่าเขานั่นก็ตัดแค่ครึ่งต้นพอนะคะถ้าเหลืองมากนะคะถ้าเหลืองมากก็ตัดแค่ครึ่งต้นเดี๋ยวเขาถอดใบใหม่มาสวยจึ้งเลยเพราะว่าน้องมีหัวแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าน้องมีหัวแล้วจริงๆป้านันก็อยากจะให้ไปแบบสมบูรณ์ที่สุดไปแล้วไปปลูกสวยๆได้เลยแบบนั้นแต่ถ้าว่าไกลจริงๆก็เป็นห่วงแค่ว่า ไปใบมันจะเหี่ยวจะเฉานะคะ วันนี้ป้านันก็จะมาแบ่งปันบอนในแปลงนะคะที่เอาหัวหว่านเลยแล้วก็ใบก้ามปูปกแล้วก็ฉีดน้ำรดน้ำเช้าเย็นช่ำๆแล้วเขาก็ขึ้นมานะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันก็จะเริ่มบอกตั้งแต่โผล่ดินมาเลยนะเพื่อนๆจ๋าเริ่มบอกโผล่ดินมาเลยเพื่อนๆเอาไปเพื่อนๆก็จะได้ไป ไม่เขาเรียกยังไง จะได้แบบบางคนเอาไปทำจำนวนได้หรือบางคนก็เอาไปปลูกแบบเป็นหัวอย่างนี้คือเรียกว่าบอนหัวแล้วน้องปลอดภัยนะคะเพื่อนๆจ๋าถึงจะมีใบเดียว2ใบต้นเตี้ยๆนะคะไปเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าอย่างน้อยหัวเขาก็เล็กสุดก็คือนิ้วก้อยนะคะก็ถ้าเล็กสุดนะแต่ว่าน้องคือเรียกว่าสามารถถอดใบใหม่ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าเหี่ยวถ้าเฉาเนาะจะมันเป็นบอนหัวนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะใครสนใจต้นไหนนะคะเบอร์ add ไลน์และเบอร์โทรนะคะ
1 320812810775 นะคะ คนใหม่เข้ามาก็แอดไลน์เลย ถ้าแอดไลน์มาส่งรูปมาป้านันไม่อ่านสักที ก็รีบโทรเลยนะคะ เพราะว่า มันจะถ้าอยากได้ต้นที่ว่ารีวิวก็รีบส่งรูปมานะ เพื่อนๆจ๋ารีบส่งรูปรีบโทรนะคะ ถ้าต้นไหนซ้ำกับเพื่อนๆ หรือว่าต้นที่รีวิวหมดป้านันจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ต้นแรกเดี๋ยวป้านันเปิดต้นนี้เลย น้องมีชื่อว่าสยามเพิร์ลนะคะ สยามเพิร์ลความสูงยังไม่ถึง1คืบดีนะ เพื่อนๆจ๋าเพิ่งโผล่ดินมานะโผล่ดินมาก็กัดสีกันเลยนะคะ เพื่อนๆเอาไปแล้วสวยไม่ผิดหวังแน่ต้นนี้แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจะใหญ่ไปกว่านี้อีกนะเพื่อนๆจ๋าน้องมีชื่อว่าสยามเพิร์ลต้นละ40บาทหรือว่าหัวละ40บาทนั่นแหละซื้อครบ10แถมให้1นะคะค่าส่งเหมาอยู่ที่50บาทเท่านั้นนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่านางเสือดาวนี่นางเสือดาวนะคะใครอยากได้ หลายต้นก็บอกนะคะใครอยากได้หลายต้นก็บอกต้นนี้จะเป็นพญาพันวังพญาพันวังอยู่รวมกันก็สวยนะเพื่อนๆจ๋าเลี้ยงนอกตู้นี่เป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นไม้ด่างไม้ด่างสุดรักนะคะไม้ด่างสุดรักต้นนี้นะคะมีมาใบเดียวนะคะมีมาใบเดียวป้านันจะไล่พูดอย่างละใบละใบเลยนะอันนี้จะเป็นนางวารีนะคะนางวารีใครอยากได้ต้นอะไรก็แคปภาพได้ก็แคปนะ แคปได้ก็แคปนะคะต้นนี้จะเป็นมิตรไมตรีมิตรไมตรีกำลังโผล่หลอดใหม่มานะคะกำลังโผล่หลอดใหม่มา ออกมาก็ใบแดงหนากันเลย ต้นนี้จะเป็นขุนสันนี่ต้นอ้วนอ้วนเลยนะเพื่อนๆจ๋ารู้สึกว่าจะป้านันจะเห็นต้นเดียวนะคะขุนสันโผล่มาใบใหญ่ๆอีวันนั้นที่ป้านันบอกว่าเห็นหลอดโผล่มาแต่ว่ายังไม่คลี่ใบนะคะวันนี้บานมาแล้วนะคะวันนี้บานมาแล้วหลอดใหญ่ๆต้นนั้นเลย โอ้โหต้นนี้นะคะเพื่อนๆจ๋านพเก้านพเก้าต้นนี้สวยมากจึ้งมากนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ด่างเลย ด่างสวยเลยนะคะ ใครอยากได้ต้นที่รีวิวนะคะรีบเลยแคปแล้วรีบส่งภาพกันเลยนะคะ ถ้าอยากได้ต้นที่รีวิวนะคะ ต้นต่อมาต้นนี้จะเป็นพรพระร่วงนะคะพรพระร่วงนี่นะดูหัวเขานะเขาลอยดินอยู่นี่นะหัวป้านันนะ นี่หัวบอนป้านันนะนี่ สวยๆพญาพันวังป้านันเยอะเด้อเพื่อนๆจ๋า พญาพันวังนะคะเยอะอยู่นะ แล้วไหนเตี้ยเกินป้านันก็จะไม่พูดนะเอาที่ว่าเดินทางได้ห่อตุ้มได้นะต้นนี้จะเป็นมัตสุหลีนะคะเพื่อนๆจ๋ามัตสุหลีนี่ใบหนาๆแข็งๆกันเลยแดงๆใครชอบโทนแดงๆบอนพวกบอนเก่าบอนโบราณนะคะใครอยากได้รีบแคปภาพมานะคะ
ต้นต่อมาต้นนี้หวานหวานชมพูหวานหวานเขาไม้แก้วนะคะ เขาไม้แก้ว เป็นบอนเตี้ยๆเด้ออันนี้เป็นบอนเตี้ยนะคะ เป็นพวกอย่างนี้บอนเตี้ยนะฟอร์ม compact นะ ต้นนี้จะเป็นมหาโลหะนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็เป็นบอนเตี้ยใบดกนะคะ ไม่ค่อยทิ้งใบ อยู่แบบธรรมชาติได้ดีมากนะคะ ต้นนี้จะเป็นป้านันให้ไปในนามลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใบกลมนะคะนี่เลย สวยๆกันเลยนะคะ ใครชอบโทนใบกลมนะคะ ต้นนี้จะเป็นนางวิชุดาโผล่มาหนึ่งใบป้านันก็จัดการกันเลย นางวิชุดานะคะ ใครอยากได้อะไรก็แคปมาเด้อ แคปภาพได้มาเลยนะคะ นี่จะเป็นพรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัว ด่างน้อยแต่ด่างนะคะป้านันเก็บแม่ด่างๆไว้ทั้งนั้นนะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้จะเป็นไก่สุดสงวนนะคะ ไก่สุดสงวนโผล่มาใบเดียวก็กัดสีกันแล้วนะเพื่อนๆจ๋าความสูงหนึ่งคืบกว่าแล้วสำหรับใบนี้นะคะ สำหรับใบนี้ ต้นนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์ศิลานักปราชญ์นะคะสวยเด้ออันนี้ก็ชอบแตกกอดีนะเพื่อนๆจ๋าชอบแตกกอดี อุ้ยอันนี้นางรากสดเทวีเอาเห็นไหมเพื่อนๆจ๋าพุ่งโผล่ดินมานะ นางรากสดเทวีนะคะจัดการใครอยากได้แคปได้แคปนะ โผล่ดินมาเอากันเลย นี้จะเป็นนกหัสดายุนะคะ เป็นบอนเก่านะคะ นกหัสดายุ มาใบเดียวแต่ก็เสียว สวย อันนี้จะเป็น สองฝั่งโขง ต้นยังเตี้ยหน่อยนะ แต่เปิดใบมายังสวยเลยเพื่อนๆจ๋าถึงต้นเตี้ยเปิดใบมาก็สวยกันเลย สวยงามสวยงาม นี่จะเป็นณเมืองนนท์ณเมืองนนท์นะคะ อันนี้ป้ายเขียว ป้ายเขียวด่างชมพู มีสองใบนะเพื่อนๆจ๋าแต่ใบเอาใบเดียวใบเดียว ใบเดียวโผล่มาใบเดียวนะคะ โผล่มาใบเดียว ต้นนี้จะเป็นพระไวยใครยังไม่มีชื่ออะไรก็เตรียมนะ ดูแล้วก็ดู อย่าดูเพลินนะ เตรียมสมุดปากกาด้วยนะ คนไหนแคปภาพไม่เป็นเตรียมสมุดปากกาจดกันเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นธัญมณีหน้าเหมือนไก่เลยเพื่อนๆจ๋าธัญมณี นะคะ สวยๆหน้าใหญ่ๆสวยๆ ต้นนี้จะเป็นนางพริ้วนางพริ้วนะคะ มีสองใบและ นางพริ้วนะคะ ต้นนี้จะเป็นพญาจักรีกระดูกแดงๆนี่เลยพญาจักรีนะคะ พญาจักรี นี่จะเป็นชมพูพญาต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าชมพูพญา ใครยังไม่มีนะคะ ใครยังไม่มีเก็บเลย สะสมได้สะสมเลยราคานี้นะคะ ซื้อครบ10แถม1นะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าชนะศึกนะคะ ชนะศึก ถ้ายิ่งโตยิ่งกัดสีนะเพื่อนๆจ๋ากระดูกเขาจะออกสีดำเลยนะ กระดูกเขาอะใบจะออกแดงเลยจากเขียวๆนะคะ จะสวยงาม นี่จะเป็นเพชรราชาเปิดมาใบเดียวนะโผล่มาใบเดียวก็หวานเลยสวยกันเลย อันนี้จะเป็นสุโขทัย2ต้นนี้นะกัดสีไปกว่านี้อีกนะเพื่อนๆจ๋าไม่ใช่อยู่นิ่งนะคะ บอนโบราณเราเลี้ยงยิ่งนานยิ่งดียิ่งกัดสีสวย ต้นนี้จะเป็นจุฬาลงกรณ์ จุฬาลงกรณ์ใครอยากได้อะไรก็จดชื่อมาแคปภาพได้ก็แคปนะคะเบอร์โทรหรือเบอร์ add ไลน์ 0812810775 นะคะเดี๋ยวป้านันโชว์เบอร์ไว้ที่หน้าคลิปนะคะ ดูได้เลย add ไลน์มาได้เลยต้นนี้ก็สวยใบนี้ก็สวย นางวิชุดาเปิดมาอย่างสวยเลยเพื่อนๆจ๋าดูสิ เปิดมาอย่างสวย นี่กลมๆนี้จะเป็นหมอนะคะหมอยอดเดชนะคะ หมอยอดเดชใครยังไม่มี วิชุดาแปลงนี้เยอะนะเพื่อนๆจ๋านี่กำลังผุดนะ อันนี้จะเป็น จังหวัดนะคะอันนี้จะเป็นจังหวัด อันนี้อะไรจังหวัดพัทลุงต้นนี้นะคะ ใบ เตี้ยๆมาเนี่ย อุ้ยดูอันนี้นพเก้าเพื่อนๆจ๋า เพิ่งโผล่ดินมาเด้อยังไม่คลี่ใบยังไม่เต็มที่นะ นี่เพิ่งออกมาหน่อยเดียวแต่นางเปิดสวยเลยเนี่ย ด่างสวยเลย นี่จะเป็นบางใหญ่ นี่บางใหญ่ ต้นละ40นะคะสุดปรารถนาป้านันบอกไปยัง สุดปรารถนา นี่ไก่ฝรั่ง ไก่ฝรั่งนะเพื่อนๆจ๋าอยากได้อะไรก็แคปมาเด้อ อยากได้อะไรก็แคปมา ต้นนี้จะเป็นตาระแม่กุสุมาหวานหวาน ต้นนี้จะเป็น มนสวรรค์ อุ้ยวิชุดาหลายต้นแล้วนะเพื่อนๆจ๋าใครอยากได้ไปทำฟอร์มกอได้เลยนะ สวยงามสวยงาม ต้นนี้มีซับ มีซับมีซับลายแบบสวยมากต้นนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองอุ้ยสวยงามโผล่มาใบเดียวทั้งนั้นเลยนะแปลงนี้นะ ขึ้นที่หลังเขานี่เศรษฐีสุพรรณ โผล่ขึ้นมาก็ชมพูจ๋ากันเลยเพื่อนๆจ๋ามาใบเดียวชมพูจ๋าๆกันเลย นะคะ สวยๆกันเลยนะคะเพิ่งขึ้นมานี่นะแปลงนี้ แปลงที่หนึ่งป้านันพูดหมดไปแล้วอันนี้เพิ่งขึ้นนะแปลงนี้จะเตี้ยกว่าเขาแต่หน้าบอนสวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆจ๋า หน้าบอนสวยๆทั้งนั้นเลย ผ่านไปหนึ่งแปลงต่อแปลงที่สองกันเพื่อนๆจ๋าต้นนี้อันนี้ก็เพิ่งขี้ใบแต่นางมาใบใหญ่เลยเพื่อนๆจ๋ายังผึ่งไม่หมดนะเนี่ยยังผึ่งไม่หมดยังบานไม่หมดนะ มาใบเดียวจุฬาลงกรณ์เอาใครอยากได้ต้นนี้ใบนี้แคปได้แคปนะ จุฬาลงกรณ์นะคะ ดูเขาแหวกมุนกันอยู่เพื่อนๆจ๋าต้นนี้จะเป็นกระหนกนาคกระหนกนาคนะคะโผล่มาใบเดียว ต้นไหนสูงกว่าเดี๋ยวป้านันจะพูดอันนั้นก่อนเพราะว่าจะได้ดึงไอ้ที่ต้นน้อยๆอยู่ข้างล่างมันจะได้โตเนาะต้นนี้จะเป็นสาวนางวารีนางวารีนางวารีจะสาวซะแล้ว นางวารีนะคะ ใครอยากได้อะไรก็บอกป้านันนะ เพื่อนๆจ๋าต้นนี้กำเนิดทรัพย์มาใบเดียวแต่ใบแข็งเลยนะเพื่อนๆจ๋ากำเนิดทรัพย์อะ โผล่พ้นเข้ามาได้นะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเขาคุมหมดเพิ่งโผล่มาได้นางกำเนิดทรัพย์ใครอยากได้ แคปได้แคปเลยนะกำเนิดทรัพย์นะคะ ใบนี้จะเป็นนายทองเหม็น นายทองเหม็นมาแอบกันอยู่ตรงนี้เลยรู้สึกว่าจะมี3ใบนะคะเพื่อนๆจ๋า2หรือ3 2ใบนะคะ มาแอบอยู่ตรงนี้นะคะ นายทองเหม็น ต้นนี้จะเป็นชมพูทวีป ยังแอบอยู่ตรงนี้อีกชมพูทวีปป้ายสวยมากมาก สวยงามมากมาย ต้นนี้ละเพื่อนๆจ๋าต้นนี้จะเป็นปักษาพนาวัน ปักษาพนาวันเพิ่งขึ้นที่หลังเขาเพื่อนๆเลย แคปได้แคปนะปักษาพนาวันใครยังไม่มีชื่อนี้จัดการเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นต่อมาต้นต่อมานะคะต้นต่อมาอันนี้แปลงที่3แล้วนะเพื่อนๆจ๋าแปลงที่2เมื่อกี้ลืมบอกว่าจบแล้วอันนี้แปลงที่3มาเริ่มแปลงที่3กันเลยทศกัณฐ์อ้าวใครอยากได้ต้นนี้นะโผล่มาใบเดียวชมพูจ๋ากันเลยทศกัณฐ์แคปได้แคปนะคะแคปได้แคปเลย ต่อมาต่อมา อันนี้จะเป็นพญาพันวัง การแข่งปักเลยเพื่อนๆจ๋า มาใบเดียวแต่โอ้โหสวยพริ้งเลยนะ ทศกัณฐ์ พญาพันวัง ต่อมาอันนี้จะเป็นธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วนะคะ ธาตุบางแก้วหน้าหวานหวานใครอยากได้รีบทักมาเลย ต้นนี้จะเป็นแหลมทองแหลมทองนะคะเพื่อนๆจ๋าใครอยากได้นะคะ อยากได้อะไรบอกมาเลยอันนี้จะเป็นไก่แก้วตัวงามนี่ โผล่ออกมาก็กัดสีกันเลยเพื่อนๆต้นนี้รู้สึกจะ2ใบ2ใบนะคะ ไก่แก้วตัวงามนะคะ ป้านันแคปให้แคปได้ใบเดียวนะเนี่ย จริงๆแล้วเขา2ใบนะเพื่อนๆจ๋า วิต้นนี้ออมนาค นี่ก็อยู่กี่ใบเดี๋ยวป้านันดูซิใบเดียวเพื่อนๆจ๋าโผล่มาได้ใบเดียว นี่ไม้แผงป้านันนะเนี่ย แผงแต่ใบนางก็สวยอยู่นะ นู่นไก่ฝรั่งอยู่ตรงโน้นอีกนะ จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่เริ่มกัดสีชมพูหวานๆมาแล้วนะเจ้ากรุงเดนมาร์กใครอยากได้นะคะ อยู่ใกล้ไก่นะคะอยู่ใกล้ไก่ อยู่ใกล้ๆไก่ใครอยากได้อะไรก็บอกมาเลย40 บาทนะคะ40 บาท ซื้อครบ10แถมให้1นะคะค่าส่งเหมา50 บาทเลย ค่าส่งเหมา50 บาทห่อตุ้มไปนะคะ ศิลาหุ้มทองต้นนี้นะคะมี2ใบเด้อมี2ใบศิลาหุ้มทองมีหัวทุกต้นนะเพื่อนๆจ๋ามีหัวทุกต้นแค่ว่าใหญ่เล็กไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะคะ หยกกำมะหยี่ป้านันก็เยอะนะหยกกำมะหยี่ก็เยอะนะคะใครอยากได้อะไรก็ทักมาโทรมาได้เลยนะคะป้านันจะเลือกบอกแค่ว่าไม่ซ้ำกันนะเพื่อนๆจ๋าถ้าใครเอาอย่างละ มีจำนวนให้นะอย่างละ3ละ4ละ5ก็ว่ากันไปนะคะอยากเอาไปทำฟอร์มกอฟอร์มพุ่มเดี๋ยวป้านันเลือก ดูให้นะคะต้นใกล้เคียงต้นเท่าๆกันเลยนะเป็นไม้หัวนะคะ อยากได้อะไรก็ทักมาได้เลย มาต่อแปลงนี้กันอีกอันนี้จะเป็นสีกาญจนานะคะสีกาญจนาต้นนี้นะคะเอาใครอยากได้แคปมานะคะมีก้านเดียวมีใบเดียว ใครจะเอาไปผ่าหรือจะเอาไปแบบนี้แข็งแรงมากเพื่อนๆจ๋าสวยเลยแคปเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นไก่นะคะไก่แก้วตาเสือไก่แก้วตาเสือนะคะ ใครอยากได้อะไรก็แคปภาพมาได้เลยหรือจดชื่อถามมาได้เลยนะคะ จดชื่อถามมาได้เลย หยกกำมะหยี่ก็มีนะคะเยอะเลยอุ้ยดูนะเมืองนนท์นะเมืองนนท์เอาใบที่2กำลังโผล่มาแล้วนะคะต้นนี้ต้นใหญ่มากใบใหญ่มากนะคะ มาหลงตาอยู่ได้ยังไงเพื่อนๆจ๋าเอาใครแคปได้แคปเลยนะเมืองนนท์นะคะ นี่ใบเขาจะหนาจะใหญ่มากเลยค่ะจัดไปหลอดที่2ยังไม่ผึ่งดีนะคะออกมาแล้วนะคะณเมืองนนท์อันนี้ก็ทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์ไก่เยอะนะแปลงนี้ไก่เยอะนะ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ศิลาหุ้มทองด่างๆนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ด่างๆโผล่มาใบเดียวนะคะออกใบหนามาเลยศิลาหุ้มทองนะคะแปลงที่3นะคะแปลงที่3แปลงที่3ใครอยากได้อะไรก็บอกมานะคะ เดี๋ยวป้านันจะเลือกพูดเนาะ เอามีใครอยากได้บอนใบกลมมั่งกลมจังหวัดลำพูนจังหวัดลำพูนนะคะ อันนี้จะเป็น เพชรพิรุณเพชรพิรุณหน้าเหมือนป่าเตะนะเพื่อนๆจ๋านี่เพชรพิรุณ เพชรพิรุณบอนเก่าเก่า ต้นนี้จะเป็นพระยาอนุชิตอันนี้ก็เก่าเก่าเหมือนกันพระยาอนุชิตนะคะ พระยาอนุชิต กำเนิดทรัพย์นี่จะเป็นฟอร์ม2ใบฟอร์มเตี้ยกว่าเขานะเพื่อนๆจ๋ากำเนิดทรัพย์เนี่ยแต่ใบเหมือนศิลาหุ้มทองเหมือนอะไรนี่เนี่ยนี่เอาแคปได้แคปเลย อุ้ยอันนี้อะไรล่ะเนี่ย ศิลาหุ้มทองมีใบเดียวไหมเนี่ยใบเดียวเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็หน้าแดงเข้มๆเลยศิลาหุ้มทอง อุ้ยดูสิเนี่ยเอาอยากได้ต้นนี้ก็แคปมานะเพราะป้านันพูดหลายต้นใครอยากได้ต้นไหนก็แคปมา ต้นนี้อะไรฟีนิกซ์ไหมเนี่ยเบียดกันอยู่เพื่อนๆจ๋ามาเบียดกันอยู่เอา ฟีนิกซ์ รู้สึกว่าจะมี2ใบแต่ใบเขาสอดกันอยู่ข้างล่างนะเพื่อนๆจ๋า ใบเขาซ้อนกันอยู่นี่ฟีนิกซ์แคปได้แคปเลย นี่โครงใบกระดูกใบเขาสวยอยู่นะ เข้มเลยนะ แปลงที่3ผ่านไปนะคะเพื่อนๆจ๋า อีเหนามีนะอีเหนามีอีกนะโผล่มาแล้วนะ ใบพึ่งๆนะคะอีเหนาใครชอบโทนสีขาวนะคะใครชอบขาวชอบแดงเลือกกันตามสบายเลยนะคะ ต้นละ40 บาทนะคะซื้อครบ10แถมให้1เลยต่อมาแปลงที่4นี่จะเป็นหงดารุณหงดารุณนะคะโผล่มา1ใบแล้วก็หลอดใหม่ไอ้ไม่ใช่หลอดใหม่สิลูกไอ้หน่อใหม่ หน่อใหม่โผล่มานะคะเพื่อนๆจ๋ามาคู่กันหงดารุณ แคปได้แคปนะคะ แปลงที่4นะคะ มีใครอยากได้ไก่ไหมคะไก่ราชาวดีต้นนี้กัดสีสวยๆเลยใบเดียวก็สวยแล้วเห็นไหมโป่งมาใบเดียวก็สวยแล้วใครยังไม่ได้ใครพลาดคลิปก่อนๆรีบเลยนะ ต้นนี้จะเป็นมิ่งมงคลนะคะมิ่งมงคลเดี๋ยวเขาก็จะกัดมาสีชมพูนะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวกัดมาสีชมพูใครอยากได้ก็ทักมา เสือพานเสือพานนะคะต้นนี้รู้สึกว่าจะมี3ใบแล้วนะเพื่อนๆจ๋าประมาณ4ใบนะคะแคปได้แคปนะ4ใบนะคะ สวยงามมากมายนะคะ แปลงที่4นะคะต้นนี้เบ้อเร่อเลยหลงได้ยังไงไก่แก้วตัวงามเพื่อนๆจ๋าเอาใครอยากได้ต้นนี้แคปเลยแคปเลยนะคะไก่แก้วตัวงามต้นสูงเลย1ไม้บรรทัดเลยนะต้นนี้นะหลงตาได้ยังไง ขนาดสูงกว่าเขายังหลงได้ต้นนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะเจ้าจักรพรรดินี่เอาใบนี้ก็เริ่มสะกิดด่างมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋าสะกิดด่างมาแล้วนะเอาจัดไปเลยใครอยากได้ต้นนี้บอกได้เลยเอาไปรวมกอได้เลยนะไปรวมกอกันได้เลย ดูนี่ทศกัณฐ์โผล่มาก็กัดสีแล้วอันนี้จะเป็นบ่อเงินเอาใครอยากได้บ่อเงินโทนสีขาวนะบ่อเงิน ชื่อดีนะคะชื่อเป็นมงคลดี บ่อเงินบ่อเงิน อุ้ยต้นนี้ แดงจนจะเป็นนางพลิ้วไปแล้วเพื่อนๆจ๋า ดูซิป้านันดูก่อนว่ามันคืออะไร นี่นางพลิ้วน่าจะเป็นนางพลิ้วเพื่อนๆจ๋าเอาแคปได้แคปนะเท่าก็2ต้นแล้วนะ แปลงที่4ผ่านไปแปลงที่4ผ่านไปชื่อไหนซ้ำป้านันจะไม่พูดเนาะใครอยากได้ต้นอะไรที่ว่าพูดมาก่อนๆแล้วก็ทักมาได้นะถ้ามา แปลงนี้ป้านันไม่ได้พูดหรือว่าคลิปวันนี้ป้านันไม่ได้พูดชื่อเดิมๆของคลิปก่อนที่ไม่ทันก็ทักถามมาได้ว่ามันโผล่ขึ้นมายังมันขึ้นยังนะคะมีไหมถามมาได้เลยถ้ามีป้านันก็ได้จัดให้นะคะป้านันก็จะได้จัดให้วันนี้4แปลงแล้วเดี๋ยวป้านันดูอีกสักแปลงนะคะโอ้ยหนุมานเชิญธงต้นนี้เพื่อนๆจ๋า โผล่มาจากดินก็หน้าแดงแป๊ดมาเลยหนุมานเชิญธงเอาใครยังไม่มีแคปได้แคปเลยนะหนุมานเชิญธงนะคะ ต้นต่อมาต้นนี้จะเป็น จุลพล จุลพลก็สวยนะเพื่อนๆจ๋าเป็นบอนตัวหนึ่งที่น่าสะสมเอาป้านันมีแบ่งให้1ต้นนะเพราะไม่เห็นไม่เยอะนะไม่เยอะเพิ่งเห็นนะคะให้1ต้นน้องมีชื่อว่าจุลพลมาแปลงที่5กันเพื่อนๆจ๋ามาแปลงที่5กันนะอุ้ยต้นนี้เจ้าจักรพรรดิแปลงที่5นะบอกป้านันนะถ้าใครจะเอาต้นนี้บอกแปลงที่5นี่ด่างสวยเลยสีทองเลยเพื่อนๆจ๋า ใครอยากได้แคปได้แคปเลยแล้วก็ทักมานะคะแล้วก็ทักมาได้เลย นะคะเดี๋ยวป้านันจะนั่นไปอุ้ยอันนี้ก็มีนี่เจ้าจักรพรรดิมีหลายต้นแล้วนะ นี่จะเป็นสุดปรารถนานี่ต้นใหญ่บึ้มๆเลยเพื่อนๆจ๋า ต้นใหญ่เลย3ใบเต็มหน้าจอเลยใบเดียวแค่ก็เต็มแล้วอ่ะยืดให้สุด ใบเดียวก็เต็มแล้ว ต้นนี้จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์นะคะต้นนี้เขื่อนสิริกิติ์มีมาใบเดียว เขื่อนสิริกิติ์นะคะเอาแคปได้แคปเลยมีต้นเดียวด้วยเห็นแวบต้นเดียว ต้นนี้ไม้แผงต้นนี้สวยเนี่ยเห็นไหมเริ่มกัดสีแล้วนะเพื่อนๆจ๋าไม้แผงป้านันเริ่มกัดสีแล้วนะ ดูหางเขาสวยใบเขาหนานะเนี่ยแข็งมากแข็งมากนี่ใบนี้เดี๋ยวมาก็กัดสีเหมือนกันเพื่อนๆจ๋า สวยนะ ไม้แผงต้นนี้แข็งแรงมากนี่สวย ต้นนี้จะเป็นเท้าจันทชนใครยังไม่มีนะคะเท้าจันทชนเป็นไม้ป้ายเหมือนกัน น้องมีชื่อว่าเท้าจันทชน สวยหวานมากเลยเพื่อนๆจ๋าต้นนี้ป้านันลืมชื่อเพื่อนๆจ๋าเอาใครอยากได้ต้นนี้ลืมชื่อนะคะต้นนี้ลืมชื่อวันนี้ได้บอกไปยังว่าต้นที่เท่าไหร่ป้านันเหมือนยังไม่มีเนาะให้ต้นที่1ลืมชื่อต้นที่1แคปได้แคปนะเพื่อนๆจ๋าแคปได้แคปเลย ต้นที่1 สวยงามสวยงาม นี้จะเป็น ต้นนี้เหรอ ต้นนี้จะเป็นพริกกับเกลือหรือเกาะเกร็ดแผงเพื่อนๆจ๋าเกาะเกร็ดลุ้นด่าง เกาะเกร็ดไม่ด่างเอาหลุดด่างเอาบอกหลุดด่างดีกว่ามันไม่ด่างอ่ะ เกาะเกร็ดนะคะ มันไม่เห็นด่างนะคะต้นนี้หรือรอหลอดใหม่นะคะ แปลงที่5นะคะ แปลงที่5ใครอยากได้อะไรก็บอกป้านันนะ แปลงที่5นะคะเดี๋ยวป้านันก็จะจบคลิปละ5แปลงแล้วเดี๋ยวจะเดินหาต้นไม้ไม่เจอนะคะ ใครสนใจต้นไหนอยากได้ต้นอะไรชื่ออะไรก็ทักป้านันมานะคะ หรือว่าไม่ที่ป้านันไม่ได้พูดก็ทักมาถามได้ว่ามีไหมนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้านันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจใน การทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ป้านันก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ